สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามากิน Omakase Sushi Shin ที่ JB กันค่ะ ซึ่งมาถึงนะคะ ก็ยังไม่มีใครเขาก็เอาเมนูเครื่องดื่มมาให้เพราะเราไปก่อนเวลานะคะ เขาก็จะให้เรานั่งรอตรง waiting area ไปก่อนนะคะ เพราะว่า ไอไปถึงล่วงหน้าเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไอไปกิน Omakase ที่ JB เลยนะคะ มาถึงก็คือชอบจานชามของเขามากจานสวยมากนะคะ แล้วเขาก็จะจัดจานเสิร์ฟแบบนี้รอลูกค้านะคะ ซึ่งวันนี้คอร์สที่ไอกินก็คือวาสะ Omakase นะคะ คนละ 488 ริงกิตนะคะ หรือประมาณ 3,000-4,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาจะมีน้ำเอเวียงให้นะคะ มาถึงก็แจกหัวไชเท้าดองเลยนะคะ แล้วก็ขิงดองตามมาค่ะ ซึ่งทำไมคะ ดิฉันหิวค่ะ ดิฉันก็เลยกินหัวไชเท้าดองรอไปก่อนนะคะ แล้วก็ลองขิงด้วย ปกติไม่กินขิงนะคะ ซึ่งก็ขิงอะไม่ชอบเลยนะคะ เชฟเขาก็เตรียมเครื่องปรุงเครื่องมือนะคะ อันนี้คือเมนูแรกนะคะ จะเป็นปลาสับ แล้วก็จะมีรสชาติเผ็ดๆ top ด้วยคาเวียร์นะคะ รสชาติก็ ไม่รู้มันควรจะเป็น เมนูที่เปิดต่อมรับรสหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่อ่ะนะ มันเผ็ดๆแปลกๆนะคะ อันนี้ไอเรียกว่าเป็นเมนูเปิดต่อมรับรส เพราะมันจะมีความพอนสึเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ จะมีคาเวียร์แล้วก็ทรัฟเฟิลนะคะ on top กับเนื้อปลาถือว่ารสชาติดีเลยทีเดียวนะคะ ถัดไปก็จะเป็นน้องโฮตารุอิกะนะคะ ปลาหมึกหิ่งห้อยนะคะ ของโปรดไอเองเคี้ยวกรุบๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแองกิโมะนะคะ เป็นตับปลานั่นเอง ซึ่งไอว่ารสชาติมันแอบจืดไปนิดนึงนะ แปลกๆนะคะ อันนี้เชฟเขาก็เริ่มเตรียมเมนูปลาทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็ชิมาจินะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ รสชาติโอเค แต่ลืมถ่ายตอนกินนะคะ ดิฉันมัวแต่ห่วงกินนะคะ ถัดมาจำปลาไม่ได้นะคะ ก็เป็นปลาเหมือนกัน ซึ่งก็ลืมถ่ายอีกเหมือนกันนะคะ เข้าปากไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเหมือนซาบะย่างนะคะ ซึ่งไอจะบอกว่ารสชาติมันแอบคาวมากๆ และก็ใช่ค่ะ ดิฉันลืมถ่ายตอนเอาเข้าปากอีกแล้วค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าโอโทโร่หรือชูโทโร่นะคะ แต่ก็คือของโปรดไอนั่นเองนะคะ ชอบมากคำนี้นะคะ ไม่ว่าไปกินที่ไหนก็คือต้องสั่ง love นะคะ อันนี้คือยูสึที่ไอสั่งเป็นเครื่องดื่มนะคะ อร่อยดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลาไหลทะเลนะคะ รสชาติก็โอเค แต่ไอรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นเมนูไฮไลท์ของเขาเลยเป็น signature เมนูของร้านนะคะ ก็จะมีน้องกุ้ง น้องฟัวกรา แล้วก็น้องคาเวียร์ on top นะคะ ก็คือมาแล้วก็คือคำนี้ถือว่า ทำได้ดีนะคะ อร่อยมากนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นน้องหอยแครงญี่ปุ่นนะคะ ก็กรุบกรุบกรอบนะคะ ถือว่าคำนี้โอเคนะ เพราะปกติมันจะเป็นเมือกเมือกแต่คือเขาใส่วาซาบิเยอะมากนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเอ็นกาวะค่ะ ก็รสชาติตามเรื่องตามราวนะคะ เอ็นกาวะก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ร้านนี้มียูนิโรให้ด้วยนะคะ อูนิโรก็คือแน่นๆ ฉ่ำๆ ไม่คาวเลย ถือว่าทำได้ดีนะคะ และอันนี้ก็น่าจะเป็นเมนูปิดท้ายนะคะ จะเป็นเนื้อปลาไปนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็มีซุปหอยลายปิดท้ายนะคะ ซึ่งซุปก็จืดจืดสนิทเลยนะคะ จะบอกว่าร้านนี้ถามว่าควรจะมาซ้ำไหมไอคิดว่าไอคงไม่มาซ้ำนะ เพราะไอรู้สึกว่ากินที่ไทยอะรสชาติดีกว่า อันนี้ของหวานนะคะทุกคน ของหวานก็คือกลางๆ ไม่ได้มีอะไรว้าวนะคะ ของหวานที่ไทยไอว่าก็ดีกว่านะคะ ไอรู้สึกว่าโดยรวมก็พอใช้ได้กับราคาคอสนะ ใครจะมาก็จองไว้ก่อนนะคะ